เดี๋ยวฟังมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างว่าเขามองกันอย่างไรนะครับ ผมคุยกับคุณเจตธรสองเมืองครับจากบล.หยวนต้าตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฉลิมพร
ครับผมหุ้นไทยปรับตัวลดลงมาพักใหญ่เลย วันนี้พอจะกระเตื้องขึ้นมาได้บ้างทางหยวนต้าตอนนี้มองตลาดยังไงบ้างครับ
สิ่งที่เรามองนะครับเรามองไปถึงกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับ ที่ประกาศครบมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่ากำไรไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับสูงสุดในรอบ 5 ปีนะครับ การเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยนะครับ ในตลาด SET เองเนี่ยสูงถึง 35% นะฮะซึ่งถือว่าสูงมากๆเมื่อเทียบกับ 5 ปีย้อนหลังนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราดูเนี่ยเราต้องมาดูว่า 1กำไรดีกว่าที่ consensus คาดการไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผลออกมาเนี่ยนะครับกำไรดีกว่าที่ consensus คาดการอยู่ประมาณ 9.6% นะครับ ซึ่งเกิน 5% เนี่ยถือว่าเป็น positive surprise อยู่แล้วนะครับ
ครับ
จำนวนหุ้นที่ดีกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับ ของตลาด SET เองเนี่ยมากกว่า 55%ครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเข้า
อืม
3 เงื่อนไขนี้นะครับ หุ้นเนี่ยตามสถิติ 5 ปีเนี่ยมักจะปรับขึ้นนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากไตรมาส 1ประกาศนะครับ ช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ครับ
หุ้นขึ้น 2%
ครับ
นะครับไตรมาส 1 ปี 57 ก็เช่นกันครับ หุ้นขึ้น 1.47%
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า assume ว่าปีนี้ขึ้นเท่าปีที่แล้วนะครับ จากการเติบโตของกำไรที่สูงนะครับกำไรที่ดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะ แล้วก็จำนวนหุ้นที่ดีกว่าคาดเนี่ยออกมาเซอร์ไพรส์มากกว่าครึ่งนะฮะจากเหตุผลเหล่านี้เนี่ยผมว่า SET เนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ได้ไปถึง 1,570 จุดนะครับ โดยประมาณนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าไปดูเชิงลึกนะครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผลประกอบการออกมาดีที่สุดนะครับ ปรากฏว่าอยู่ในกลุ่มของพลังงานและปิโตรเคมีนะครับ
อืม
เซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะนะครับ และถ้าไปดูหุ้นเล็กกับหุ้นใหญ่นะครับ สังเกตว่าช่วงที่ผ่านมานะครับหุ้นเล็กเนี่ยโดนเทค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ากำไรที่โตเนี่ยส่วนใหญ่ไปโตกระจุกตัวในหุ้นใหญ่นะครับ หุ้นใหญ่ใน SET 100เนี่ยนะครับเติบโตเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44%นะครับ earning growth นะครับ แล้วก็ positive surprise เนี่ยนะครับในหุ้นขนาดใหญ่ SET 100เองเนี่ยนะครับเกิน 10% นะซึ่งดีกว่า SET ที่อยู่ที่ 9%นะเพราะฉะนั้นหุ้นใหญ่เนี่ยน่าจะ outperform ในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
อืมครับเราแนะนำกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับช่วงเวลาแบบนี้
กลุ่มที่เราแนะนำนะครับยังคงเป็นกลุ่มเดิมนะครับ คือตัวของกลุ่ม Finance นะฮะ
ครับ
ตัว Finance เนี่ยนะครับเล่นธีมแบงก์เป็นหลักนะครับ ที่ราคาเนี่ยค่อนข้างต่ำ trading ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
แล้วก็บางตัวหลาย ๆ ตัวเนี่ย trading ต่ำกว่า book value นะครับ ในขณะที่แนวโน้มตลาดเนี่ยมีโอกาสปรับดอกเบี้ยขึ้นนะฮะกลุ่มแบงก์ที่เราสนใจเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เป็นตัวของ K-Bank นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นตัวสินเชื่อเนี่ยนะครับ เราชอบตัวสวัสด์
อืม ครับ
นะครับ พวกเช่าซื้อเนี่ยเราชอบสวัสด์นะครับ ส่วนถ้าเป็นหุ้นเล่น ธีมอื่น ๆนะครับในกลุ่มของ earning play ที่ออกมาดีเนี่ยเราชอบตัวของ
ครับ
Com7 นะครับแล้วก็ตัวของปตท
อืม
GC นะครับที่ earning ออกมาดีทั้ง
ครับ
2 ตัวนี้นะโดยเฉพาะ Com7 นะฮะวันนี้เนี่ย บวกไป 7% กว่านะครับเราไม่เห็นบ่อยนะครับที่ Com7 เนี่ยจะลงมาจาก 14 บาทลงมากระทั่ง 10 บาทตอนนี้เนี่ยลงมาประมาณ 40% นะเพราะนั้น
อ่าฮะ
upside เนี่ยมีครับ
อืมก็คือยัง follow ได้ถึงแม้ว่าวันนี้จะเริ่มขยับขึ้นมาบ้างแล้ว
follow ได้ครับเพราะว่าถ้าดู Com7 เองนะครับเข้าในตลาดครั้งแรกเนี่ยช่วงประมาณเดือน 8 ปี 2015 นะครับแล้วก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับจากประมาณ 4-5 บาทขึ้นเป็น 14 บาทนะครับคือไม่มีจังหวะให้ย่อเลยนะครับจนกระทั่งเดือน 11 ที่ผ่านมานะครับย่อตัวจาก 14 บาทเนี่ยนะฮะลงมากระทั่ง 10 บาทนะครับแต่ว่า earning ออกมา positive surprise นะครับทำให้ราคาวันนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นไป 7% เพราะฉะนั้น upside ยังมีนะครับ consensus เนี่ยฮะทำเป้าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.50 บาทครับแล้วก็มีแนวโน้มปรับประมาณการขึ้นจากกำไรที่ดีกว่าคาดครับ
อืม อืมครับส่วนกลุ่มแบงก์กลุ่ม Finance เนี่ยแนวโน้มในระยะกลางถึงยาวอาจจะเห็นดอกเบี้ยขึ้นก็จริงแต่ล่าสุดก็เพิ่งปรับลดลงมานะครับอันนี้จะกระทบหรือว่าทำให้มุมมองของเราต้องเปลี่ยนไปไหมฮะ
จริงๆเรามองว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับกลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ underperform มาตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยหุ้นขึ้น 19% นะครับแต่กลุ่มแบงก์เนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลย
ครับ
นะครับหลายๆตัวเนี่ยยังเทรดต่ำกว่า book นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ TCAP BBL นะครับ
อืม
แต่ว่าหุ้นกลุ่มที่เราชอบนะทำไมแนะนำ KBank เพราะเรามองว่า KBank เนี่ยเป็น leader นะครับ เวลาต่างชาติเนี่ยเข้าซื้อนะฮะหุ้นที่มักจะผลักดันเนี่ยนะครับจะเป็น KBank เสมอนะครับเราไปเช็ค NVDR ย้อนหลังในต้นปีมานะครับยอดสะสมเนี่ยไปกระจุกตัวใน
ครับ
KBank เป็นหลักนะครับอันนั้นเป็นธีมที่ว่าทำไมเราถึงชอบตัวของ
อืม
KBank นะครับ ส่วนถ้าเราไปดูยอด ขาย short สุทธินะครับใน SET 50 Index Future นะครับเราจะสังเกตว่าต่างชาติเนี่ย short สุทธิ3วันล่าสุดนะครับเกิน 30,000 ล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่น่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าเราไปดูยอด OI เนี่ยนะครับอัตราการถือครองข้ามวันเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าลดลงนะครับการที่ลดลงอย่างนี้นะครับสะท้อนว่าต่างชาติจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ short position เพิ่มนะครับแต่ว่าเขาปิด
ครับ
position ที่ถือ long เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตลาด
อา
rebound กลับนะครับมีโอกาสระยะถัดไปนะครับจะเห็นต่างชาติเนี่ยกลับมา follow buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
พร้อมกับการเปิดสถานะ future เป็น long สุทธิใหม่ครับ
อืมโอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเจตธรครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามกันต่อกับ News Highlight นะครับ